กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคน มื้อนี้สาวน้อยพาทุกคนมากินตำบักส้มนะจ๊ะเนาะ ตำบักส้ม ตำบักหุ่ง แล้วก็มีไก่ย่างน้ำปลาร้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กับขนมเส้นนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ นอกนั้นก็เป็นผักที่เฮาปลูกเองกับมือนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋า ผู้ใดอยากกินตำบักส้มหรือว่าท่านบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้กินข้าวนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า แวะมาอิ่มมาแซ่บนำกันเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เว้าหลายก็อย่าห่างนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะ ลองใส่ตะเกียบเบิ่งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ว่าสิแซ่บปานใดเนาะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋า เหนียว หนมเส้นแข็งเช็ดโกโด หนมเส้นบ่แม่นหนมเส้นไทยเนาะจ๊ะเนาะ ผัก น้ำปลาร้าแซ่บๆ จ้ะทุกคนจ๋า โอ้ย ช้อนบ่ได้เอามา ขออนุญาตใส่ทัพพีเนาะจ๊ะเนาะ ลืมช้อนจ้ะพี่น้อง เนาะ แซ่บมือ โอ้ย อืม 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 อุ้ยแซ่บจ้ะทุกคนจ๋าเว้าบ่ออกปากบ่ถึกเลยนะจ๊ะเนาะหิวข้าว แซ่บมึง ตำบักหุ่งหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะ แซ่บมึง แสบมือจ้ะทุกคนจ๋า มือบาดนะจ๊ะเนาะ เนี่ย ตูดมา บุก โอ้ย แสบมือจ้ะทุกคนจ้า โอ้ แสบ ตำบักหุ่งหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า กินบ่หมดดอก โอ้ ไก่ย่างน้ำปลาแดกแซ่บแซ่บ โอ้ เผ็ดน้ำปลาแดก เผ็ดตำบักส้ม ว่าจะกินให้หมดก็กินบ่หมดดอกจ้ะ ไก่เนี่ยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ เสียดาย โอ้ย อิ่มแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ตำบักส้ม ต้องเคิ่ง ตำบักส้มเคิ่งหน่วยจ้ะทุกคน ปุ้ย มากินโพดกินว่าเนาะจ้ะเนาะ เหลืออยู่ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ กราบขอบบุญและขอบคุณนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าอีกคือเก่านะจ๊ะเนาะทุกคน อิ่มแล้วก็สิแซวหนีนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ ไปทำกับข้าวแล้วกะห่อไปเฮ็ดงานมื้ออื่นนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ กราบสวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะเนาะ อู้ เผ็ด